รัฐบาลเปิดตัวโครงการศูนย์กลางการเงิน นำไทยสู่ศูนย์กลางการเงินโลก เน้นการประกอบธุรกิจหลัก ห้า ประเภท พร้อมกับการมีกฎหมายที่ชัดเจน
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกล่าวในโอกาสเป็นประธานเปิดตัวโครงการศูนย์กลางการเงิน Financial Hub ภายใต้หัวข้อ Ignite Finance Thailand Vision for a Global Financial Hub เปิดทางนำไทยสู่ศูนย์กลางการเงินโลกว่ากระทรวงการคลังเปิดกลยุทธ์หลักในการผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางทางการเงินระดับโลกหรือ Thailand Financial Center ที่จะเน้นการประกอบธุรกิจหลัก ห้า ประเภทได้แก่ธุรกิจธนาคาร ธุรกิจหลักทรัพย์ ธุรกิจสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล และธุรกิจประกันภัย ผ่านการที่มีกฎหมายชัดเจนสำหรับประกอบการบังคับใช้กฎหมายที่เด็ดขาดเฉียบขาดและเป็นธรรม เนื่องจากประเทศไทยมีโครงสร้างพื้นฐานที่เพียงพอและดีในระดับโลก พร้อมย้ำว่าการเป็นศูนย์กลางทางการเงินไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับธนาคารหรือสถาบันการเงินเพียงอย่างเดียว แต่เป็นกลยุทธ์ที่จะดึงดูดเงินลงทุน ดึงดูดคนที่มีความรู้ความสามารถ สร้างประโยชน์ให้กับเศรษฐกิจ ถือเป็นนโยบายเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจโดยไม่ต้องใช้งบประมาณแต่มีผลตอบแทนสูง
ตัวกฎหมายทั้งการตั้ง one stop service การมีสิทธิประโยชน์ การใช้ความชัดเจนของการบริหารเงินทุน จะเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ไทยเติบโตเป็น financial frontier ของภูมิภาคได้ ในขณะเดียวกันการผลักดัน innovation ใหม่ๆ ทางระบบการเงินไม่ว่าจะเป็น virtual bank หรือการค้ำประกันสินเชื่อ จะเป็นการสร้าง inclusive innovation ด้านการเงินให้กับคนไทย
นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าโครงการนี้มีการวางแผนและเป้าหมายที่มุ่งเน้นการปฏิรูปการกำกับดูแลการประกอบธุรกิจทางการเงินรวมถึงสิทธิประโยชน์ในรูปแบบใหม่และการเสริมสร้างระบบนิเวศทางการเงิน
เรามีหน้าที่ในการที่จะขับเคลื่อนร่วมกับภาคส่วนอื่นๆในรัฐบาลในการที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์การค้า ศูนย์กลางการลงทุน รวมถึงศูนย์กลางทางการเงิน เราต้องการสร้างประเทศไทยให้เป็นแหล่งพักเงินของโลก แหล่งพักเงินของภูมิภาค เราต้องการสร้างประเทศไทยให้เป็นฮอตสปอตทางการเงินของภูมิภาค ฮอตสปอตทางการเงินของโลก
อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนโครงสร้างอุตสาหกรรมประเทศให้เติบโตจากภาคการผลิตไปสู่ภาคการบริการที่มีมูลค่าสูงมากยิ่งขึ้นโดยอุตสาหกรรมการเงินของไทยช่วงที่ผ่านมาถือว่ามีความแข็งแกร่งจากการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจฝั่งภาคการผลิตการท่องเที่ยวในประเทศส่วนการพึ่งพาเศรษฐกิจในประเทศเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะยกระดับโครงสร้างอุตสาหกรรมของไทยจึงจำเป็นที่จะต้องรับอุตสาหกรรมใหม่ๆที่มีมูลค่าสูงเข้ามาในประเทศและหนึ่งในอุตสาหกรรมดังกล่าวคืออุตสาหกรรมการเงินการลงทุนการธนาคารคือการเปิดรับเงินนอกเข้ามาอยู่ในประเทศนภศรแก้วคำรายงาน